สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจะว่าเรื่องง่ายก็ง่ายจะว่าเรื่องยากก็ยาก นะเพราะบางที ไอ้ประเภทที่ง่ายๆบางที ก็ยากสำหรับเราเหมือนกันเนาะ ก็ลองดูนะครับบางท่านอาจจะเคยทำแล้วบางท่านอาจจะไม่เคยทำหรือเอ๊ะอ๋อมาอยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคเรื่องของการเรียงลำดับการนำเสนอของ Canva นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปเว็บไซต์ของ Canva ก่อนเนาะ โอเค แล้วก็เข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบของ Canva เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแบบที่1ก่อนเนาะแบบเป็น Presentation ธรรมดานี้นะครับเราคลิก Presentation แล้วก็เลือกสร้างดีไซน์เปล่า อันนี้จะเป็นเวอร์ชันการศึกษานะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบ เวอร์ชันใหม่ด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่ยังอยู่เวอร์ชันนี้กันอยู่นะครับ เราก็ไปเลือกเอาเราเอาง่ายๆก่อนนะครับเราไปเลือกสีพื้นก็แล้วกันนะครับเราไม่ต้องไปเลือก template ก็ได้ เราเลือกสีพื้นเอาโอเค เสร็จแล้วเราก็เอารูปภาพมานะครับ หารูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะครับเดี๋ยวเราเอารูปนี้กัน ปึ๊บรูปคุณครู เนาะ เดี๋ยวเราไปแก้ไขรูปภาพลบ background สักหน่อยก่อนนะครับ ได้ละนะครับ คุณครูมาอยู่ตรงนี้ เราก็จะไปพิมพ์ข้อความ เนาะ เพิ่มข้อความไป สวัสดี สวัสดีก่อนเนาะ ปึ๊บไปเปลี่ยนสีตัวอักษรสักหน่อยนึง โอเค เราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เราก็ลากมาเลย จะได้รวดเร็วขึ้น วันนี้ วันอะไร วันนี้วันอะไรเนาะ ตอนที่เราจะกำหนดภาพเคลื่อนไหวนี่เนาะนะครับเดี๋ยวเราอันนี้เราเข้ามาได้นะอันนี้คือการ crop นะเป็นขีดๆนี้คือการ crop นะครับถ้าอันนี้เป็นการย่อขยายนะ โอเคสวัสดีวันนี้วันอะไรถ้าเราต้องการให้เรียงลำดับ เราคลิกคำว่าสวัสดีเนาะแล้วก็ไปเคลื่อนไหว นะครับ เราจะเลือกเคลื่อนไหวแบบไหนก็ได้สมมติเอาแบบป้าย แล้วก็เอาเฉพาะตอนเข้ามาความเร็วจะกำหนดทิศทางได้นะครับ เราก็เอาเมื่อคลิก เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะบรรทัดที่2ก็เหมือนเราก็ไปแบบป้าย เมื่อเข้านะครับแล้วก็เมื่อคลิก เราลองพรีวิวดู เห็นไหมก็ยังไม่โชว์พอเราคลิกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะขึ้นมา คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นมาเห็นไหมอันนี้เกิดการ present การนำเสนอนะครับ แบบงาน present เดี๋ยวเราจะลองไปทำวิดีโอกันนะครับ ไปที่หน้าหลักก่อนนะไปหน้าหลักคือให้การนำเสนอเหมือนกับเรา present เป็นวิดีโอเลยนะครับ เราไปเลือกวิดีโอ เราเอาแบบนี้ก็ได้นะครับวิดีโอเปล่า ปึ๊บ เราก็มาใส่ สีเหมือนเดิมใส่สีพื้น เปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีนี้นะครับ แล้วเราก็ไปอัปโหลดรูปภาพมาหนึ่งรูป คลิกเอาตัวนี้บ้างเนาะ รูปนี้ปึ๊บมา ได้ละนะครับต่อไป เดี๋ยวผมก็อันนี้ไม่กว้างไปนะเราก็ย่อมาได้ไม่เป็นไร เราก็ไปคลิกอะไรนะเมื่อกี้ สวัสดีใช่ไหม สวัสดี อันนี้เป็นรูปแบบวิดีโอเนาะ นะครับเราก็ไปเพิ่ม นี่ก็เป็นอะไร วันนี้วันอะไรนะครับ เราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ เคลื่อนไหว นะครับปึ๊บมา อันที่สองนี่ก็เช่นเดียวกันก็ไปใส่เอฟเฟกต์แบบป้าย ทีเนี้ยตัวเนี้ยตัววิดีโอมันคลิกไม่ได้เนาะวิดีโอมันก็ต้อง present ต่อเนื่องกันไปยาวๆนะครับ เราก็ให้มันคลิกที่พื้นนี่ก่อนก็ได้นะแล้วก็คลิกขวาเดี๋ยว คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกเสร็จแป๊บ มันจะขึ้นคำว่าแสดงเวลานะถ้าเราคลิกที่อื่นไม่ขึ้น นะคลิกที่ตัวจุดตรงนี้เราคลิกที่แสดงเวลามันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้ นะครับ เดี๋ยวเรา preview ดู มันจะขึ้นพร้อมกันเห็นไหมมันจะขึ้นพร้อมกันตรงนี้แหละนะครับคลิกปิดไปนะ ตรงนี้แหละ เอ๊ะแล้วอีกอันอยู่ตรงไหนเห็นไหมมันจะมี2อันพอเราคลิกนี้ก็จะเป็นวันอะไร มันทำไมไม่ซ้อนกันนะในไทม์ไลน์นะแต่เราลองคลิกดูนะครับสมมติว่าเราคลิกวันนี้วันอะไรนะแล้วเรากระเถิบเข้ามา กระเถิบเข้ามาเนาะ แล้วส่วนสวัสดี นะสวัสดีก็จะขึ้นมาให้เห็นเลย เห็นไหมมันก็จะเหลื่อมกันแล้วมันก็จะมองเห็นกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คลิกเนี่ยมันจะไม่รู้เลยเพราะมันซ้อนกันอยู่ถ้าเราจัดเหลื่อมกันนะครับมันจะมองเห็นเลยว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองว่าบางทีเอ๊ะทำไมเราดูของ ครูผู้สอนหรือของวิทยากรนั่นอื่นเอ๊ะทำไมเขาทำแบบนี้ได้ แต่เราของเราทำไม่ได้นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจัดให้มันเหลื่อมคลิกตัวอักษรที่เราต้องการเนาะหรือรูปภาพที่เราต้องการให้เคลื่อนไหวนะครับ เราก็มาใส่ลำดับไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะมันก็จะขึ้นมาให้ตัวรูปภาพถ้าจะให้มันขึ้นอีกมันก็จะเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเหลื่อมล้ำ นะครับนี่คือข้อสังเกตนะเดี๋ยวเราลอง play ดูลอง preview ดูนะครับ ปึ๊บนะ preview ดู เห็นไหมก็จะขึ้นตามเวลาของเราที่กำหนดให้ ง่ายๆ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปแล้วเราทำไว้2แบบนะครับแบบแรกก็คือ Presentation โดยการคลิก นะแต่ในรูปแบบที่2เป็นวิดีโอ Present การนำเสนอ รวดเดียวเลยนะครับก็จะขึ้นมาตามลำดับที่เราต้องการเลยเป็นไงบ้างครับง่ายเนาะ บางทีมันมีเคล็ดง่ายๆนะครับอยู่เนี้ยแต่บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะกว่าเราจะหาเจอเอ๊ะมันข้อ อยู่ตรงไหนนะจุดเนี้ยครับเนี่ยคือ สไตล์ครูวัยเก๋าละสอนเรื่อง ยากๆให้เป็นเรื่องง่ายนะครับหรือเรื่องง่ายให้ง่ายนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ